ฮันแน่แน่เอาละฮะกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทั้งหลายนะครับวันนี้ผมนะครับอยู่ในเกมนี้เลยฮะ Dynasty Warrior นะฮะ เป็นเกมสามก๊กนะครับเป็นเกมมือถือนะ นี่ครับดูเอฟเฟกต์ฮะเดี๋ยวระหว่างนี้ดูนี่คือตัวละครของเรานะฮะตัวละครของเกมนี้ครับจะแบ่งออกเป็น3ตัวนะก็คือเราสามารถเลือกสายเข้ามาผสมให้อยู่ในทีมของเราฮะโดยจะแบ่งออกเป็น3ธาตุเนาะแต่ละธาตุก็จะมีความเก่งแตกต่างกันไปอย่างเช่นธาตุน้ำก็จะชนะธาตุไฟอะไรประมาณนี้ ระหว่างนี้ฮะถ้าสมมติผู้เล่นใหม่ที่เข้ามานะครับแนะนำก่อนเลยฮะนี่เลยเข้ามาที่ตลาดด้านล่างฮะ สำคัญที่สุดของเกมนี้ฮะคือการเล่นฟรีแล้วยังไม่พอฮะมีของแจกฟรีด้วยครับคุณผู้ชม นี่แหละต้องเอาฮะจังหวะนี้นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นการสุ่ม พลทหารของเรานะฮะตั้งแต่1-3 ดาวนะครับสามารถสุ่มได้วันละ5ครั้งอันนี้ผมก็สุ่มแล้ว1ครั้งนะฮะก็จะมี cooldown นิดหน่อยก็ไม่นานมากฮะแต่อันนี้นะครับรางวัลใหญ่นะครับมาเปิดพร้อมกันเลยดีกว่า นี่ฮะเป็นการการ์ดประกาศทองคำนะฮะตั้งแต่3-6 ดาวฮะ ไป ขอรูปได้ไหม สวยๆนะลูก จังหวะนี้ฮะออกทีวีทั้งที วับเขาให้ฮะโอ้โห ไม่ต้องมายิ้ม <laughs> เอาครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำการเล่นของเกมนี้ดีกว่าสำหรับเกมนี้นะเป็นเกมมีทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับให้โหลดฟรีกันเลยเอาฮะก่อนที่เราจะไปบู๊กับเอฟเฟกต์สวยๆของเกมนี้ครับเราต้องมีการสร้างกองทัพของเราก่อนเฮ้ยนี่ครับนี่คือกองทัพของผมนะฮะจะประกอบด้วยนี้ซุนเซ็กนะฮะก็มีอาวุธประจำกายของเขานะก็คือนี่ฮะอะไรเนี่ยดาบเล็กนะฮะโอเคนี่ครับแล้วก็ตัวต่อไปนะก็เป็นนี่ฮะ3ตัวนี้ของผมซีซีแล้วก็จิ้วถ่ายนะคือทั้งหมดนี้คือตัวที่ผมจะเอาไปเล่นในเกมนะฮะ โอเค เดี๋ยวระหว่างนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างฮะ โดยทั้งหมดนี้นะครับสามารถอัพเลเวลครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธใช่ไหมหรือว่าเป็นตัวละครนะฮะอย่างเช่นตัวนี้ฮะมีค่าพลังถึง4ดาวนะฮะอาจจะไม่โหดเท่าไหร่แต่ว่าเราสามารถฝึกฝนเพิ่มดาวให้มันครับหรือว่าจะเป็นการอัพเลเวลเพิ่มให้มันนะฮะ เพื่อเพิ่มความเก่งกาจให้กับตัวมันเองฮะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆของเกมนี้ก็ก่อนแล้วกันเนาะเพราะผมจะพยายามให้ผู้เล่นใหม่เล่นเป็นเดี๋ยวเรามาเล่นพร้อมๆกันนะคุณผู้ชมโอเคเมื่อเราจัดทัพเรียบร้อยฮะเราก็พร้อมจะบวก ดูเขาเอฟเฟกต์สวยจริงๆนะฮะเดี๋ยวระหว่างนี้ครับก่อนที่เราจะไปบวกกันจริงๆนะผมลืมอะไรไปบางอย่างครับนั่นคือการที่เรามาใส่อาวุธของเรานะอาวุธของเราจะแบ่งออกเป็น2ช่องนะก็มีอาวุธทั่วไปกับ อาวุธประจำตัวแต่ละตัวละครเนาะแล้วก็มีตีบวกอะไรพวกนี้นะ แต่ผมจะขอตัดขั้นตอนไปเลยแล้วกันนะ จังหวะนี้ไม่รอช้าครับมาเล่นที่ด่านผจญภัยไปเป็นด่านๆก่อนเนาะเป็นเนื้อเรื่องของเขาครับนี่ฮะ ไปจัดไป นี่ครับ นี่ฮะก็มี cutscene เข้ามา พลทหารรวมตัว วันนี้เราจะไป บุกตะลุยกัน
曹操はこちらを完全に包囲するつもりですな。
เอาฮะวันนี้เราจะปิดล้อมนะฮะ ให้ตายกันเลยทีเดียว
ふん、構わん。
ข้าต้องการจะแย่งผู้หญิงนางหนึ่งมาให้ข้า
今度こそ俺がこの手で息の根を止めてやる。
นี่คือผมพากมั่วนะฮะ ผู้หญิงนางนั้นผมเจอมันใน
なりません。
Facebook
また腐敗をなめることになりますぞ。
ใช่ท่าน ข้าก็เจอเหมือนกัน
我らがなすべきは
ที่นางชอบเต้นโชว์นมใช่ไหมนะท่าน
城の利を生かし敵を誘い込むことです。
กูไม่คุยด้วยแล้วมึงทำแบบนี้กับกูไม่ได้
援軍を
เดี๋ยวท่าน
援術に求めます。さすれば攻撃がなり、
ข้าล้อเล่น เขาสวยงามมาก
我らが優位に。
นี่กูพูดอะไรกูเนี่ย
玉殿。
ไปฮะในเกมดีกว่าฮะ
策も援軍もいらん。
<laughs> เอาครับและอุทานออกมาฮะทีหลังคิดก่อน
俺はこの力で
จำไว้
全てを打ち倒す。
ผู้หญิง ต้องเป็นที่หนึ่งเสมอ ท่านพ่อพูดถูกค่ะ <laughs> บรรยากาศตึงเครียดฮะ อย่าไปฟังผมมากนะนี่ครับก็เป็นเกมสามก๊กนะฮะกับ CG สวยงามครับเดี๋ยวผมจะลากมาฟาร์มนะนี่ฮะแล้ว นี่ครับผมเล่นมาถึงด่านที่ประมาณสัก 3 4 5 แล้วฮะก็พอจะเล่นเป็นอยู่บ้างฮะแต่ว่าผมชอบเอฟเฟกต์เกมนี้มากครับ ตรงที่ว่านี่ฮะมีการ slow ให้ด้วยแล้วดูการบวกครับกับลูกสมุนตัวกระจอกนี่ฮะ แล้วยังมีนี่ฮะเป้าหมายก็คือนายพลของเป้าหมายก็คือนายกองของเขาฮะนี่ฮะตัวนี้ฮะ โดยที่ตัวนี้ครับถ้าสังเกตดีๆนะฮะแต่ผมจะให้ดูอะไรฮะก็คือเขาจะมีเกราะเอ้ยมันจะโหดกว่าตัวอื่นตรงที่มีเกราะครับ แล้วเกมนี้ฮะดูครับภาพชัดมากครับไม่น่าเชื่อในว่าจะอยู่ในเกมเป็นเกมที่ฟรีอ่ะแล้วดูดิ โอ้โหปกตินี่ผมต้องโหลดเล่นนะในเกมแบบนี้ มาครับ นี่ถ้าคุณผู้ชมคนไหนสนใจนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ดีกว่านะจะได้สะดวกกันนะถ้าอยากเล่นด้วยกันนะฮะ แต่ผมขอตัวบวกก่อนไงไอ้พวกนี้มันขัดขวางการเข้าถึง Facebook ของ ผมนี่ไงนี่ครับเดี๋ยวดูทีมงานผมฮะทีมงานคุณภาพใช่ไหมเขาเป็นธาตุไฟนะฮะ นี่ครับธาตุจะมีทั้งหมด3ธาตุนะฮะก็แต่ละธาตุก็จะอ่อนแอกว่ากันและกันอย่างเช่นธาตุน้ำนะครับก็จะชนะธาตุไฟ ประมาณนี้ฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนฮะนี่ครับนายกองเขาเป็นธาตุไฟเห็นปะเราก็ต้องจัดธาตุน้ำมาฮะ ไปเลยฉันเลือกนายเอาฮะดูเอฟเฟกต์ฮะผมจะให้ดูแต่ละตัวเลยครับ นี่ครับนายกองฮะ นายกองไงนายกองทำไมชื่อแม่งเหมือนแบบพวกไอ้พวกโดนจับเลยวะเคยฟังปะนายกออย่างเงี้ย ข่มขืนโดยนายกออย่างเงี้ย นี่ครับ ulti ไปเลยแล้ว เอารัวรัวรัวหูดูฮะเน้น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  อันนี้คือการตอกย้ำฮะ ไปต่อครับไปต่อครับ ด่านนี้ยาวๆฮะเอาว่ะยังพกระนาดมาด้วยว่ะคุณผู้ชมไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานายกองคนนี้ฮะโอ้โหแรงว่ะ ถึงขั้นนอนครับคุณผู้ชม ผมต้องเก็บเขาให้หมดก่อนพวกนี้ นี่ครับลองดูเขาคือธาตุน้ำนะฮะจะมีสีฟ้าข้างล่างนั่นคือเกราะนะครับเราจะตีต้องตีเกราะให้แตกก่อนเนาะ เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงดูเหมือนผมจะเสียเปรียบแล้วแป๊บนึงมันเริ่มยากแล้วไง แรกๆก็อาจจะง่ายหน่อยอะแต่ว่าหลังๆมันเริ่มแบบมันเริ่มหนุกแล้วอะผมว่าแม่งแบบว่ามันจะมันตอนอย่างนี้เว้ย ดูเอฟเฟกต์ฮะคุณผู้ชม headbutt ไปทีเด มันใช่เรื่องไหมเนี่ย ถ้าได้ฟังคำคมของข้าแล้วท่านจะไม่รู้สึกผิดเลย ที่ข้ามาทำตัวแบบนี้ อ๋อน้ำท่วมมาจังหวะนี้ ยัง อ๋อดูเหมือนจะจบเกมครับสำหรับเกมนี้ฮะนี่ก็เป็นการผจญภัยของด่านด่านหนึ่งฮะผมอาจจะไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับเขาเรียกอะไรนะ เกี่ยวกับ ประวัติของตัวละครมากครับแต่ว่าผมรู้อย่างเดียวครับว่ามันสนุกฮะ อยากให้ไปลองเล่นกันฮะ วันนี้ก็มากับคำคมที่มีชื่อว่า ปราบปรามคนชั่วอภิบาลคนดีฮะปกป้องเด็กและสตรีฮะ และขยี้พรหมจรรย์นะ ไม่ใช่นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกมฮะที่ น่าเล่นเกมหนึ่งครับ เอาครับโอ้โห คือวันนี้มาเจอบอสเว้ยประเด็นคือเวลาที่เราจะจบจากด่านด่านหนึ่งใช่ไหม เราจะต้องมาเจอบอสครับอย่างเช่นด่านนี้ฮะอันนี้ก็มาเจอเป็นบอสครับ เหมือนกับเป็นหัวหน้าของด่านด่านนั้นไง นี่ครับ มันช่างถึกเหลือเกินล่ะ อันนี้ครับ เรามาเจอเป็น ต้นไม้ใช่ไหมเราก็มาดูครับว่าต้นไม้นี่เขาแพ้ไฟนะฮะ เราก็หาธาตุไฟแต่ว่าผมไม่ได้เอาธาตุไฟมาไงทีมงานคุณภาพผมไม่มีธาตุไฟไง โอ้โหผมจะตายแล้วเนี่ย บวกดิ จังหวะนี้ดูเอฟเฟกต์ อะไรเนี่ย มันใช่ที่ไหมเราโอ้โหดูฮะ 3,000 ไปเด้ 3,000 ไปเด้ โอ้โหรัวๆ1 2 1 3 1 2 1 2นี่ไงผมถึกเว้ยเฮ้ย นี่ครับเวลาที่เราเอาธาตุที่มันเหมือนกันหรืออ่อนกว่าครับตีมันจะเบาแบบนี้ฮะเราต้องหาธาตุที่มัน เขาเรียกอะไรนะ เราต้องหาธาตุที่มัน ได้เปรียบมากกว่าเพื่อมาสู้ฮะ ก็จบสำหรับอันแรกนะครับภารกิจแรกนะเดี๋ยวเราไปต่อกัน ต่อกันในภารกิจที่2นะฮะ เอาชนะใน นี่ครับ56 วินาทีต้องรีบฆ่าครับจังหวะนี้ต้องรีบเก็บต้องรีบเก็บ เรียกได้ว่า เกมนี้ ตื่นเต้นดีเหมือนกันนะเนี่ย คือเวลาจะหมดแล้วเว้ยแล้วคือกำลังบวกอยู่ใจเย็น ดูเอฟเฟกต์ให้ ยิ่งกับเกมเสียตังค์เล่นเลยเนี่ย โอ้โห เอาเด เรียบร้อยไปฮะเสร็จสมบูรณ์รอบที่2ฮะ
思いっきり楽しもうぜ。
ต้องพูดอีกไหมเนี่ย <laughs> เอาฮะ ไปต่อ นี่ต่อสู้บอสเรียบร้อยฮะ โอ้แต่พูดถึงแล้วเกมนี้ครับเป็นเกมที่เกมแนวสามก๊กที่ภาพสวยฮะ สวยจริงๆฮะดูจากเอฟเฟกต์ฮะดูจากการเลื่อนจอของผมแล้ว ไม่สามารถดูที่อื่นไปได้ฮะนอกจากผู้หญิงคนนี้ฮะ นี่คือนางใน Facebook ใช่หรือไม่ <laughs> เอาครับมาต่อที่โหมดต่อไปนะฮะ ดูดิโอ้โหผมชอบจริงอะ ไปครับโหมดต่อไปก็คือโหมดการท้าทายนะครับก็จะมีการทดสอบรายวันหรือว่าเป็นการสู้กับบอสใช่ไหมอันนี้ผมลองให้เล่นเล่นอันนี้ให้ดูแล้วกันฮะการนี่ครับปิดล้อมนี่ผมชอบเล่นมากเว้ยอันนี้คือชอบจริงๆฮะ นี่เลยการปิดล้อมฮะ ประเด็นมันคือการที่เราฮะจะป้องกันนะเอ้ยไม่สิป้องกันไม่ให้ใครมาทำลายรถม้าเรานี่รถอันเนี้ยเขาเรียกรถอะไรอะ รถที่มันกระทุ้งกำแพงอะฮะ นี่ครับไม่ปกป้องไม่ให้ใครมาย่ำกลายไม่ให้ใครมาย่ำกลายฮะแล้วนี่ครับเรารอโหลดใช่ไหมแล้วเราก็กระทุ้งแบบนี้ฮะกระแทกไปเด รู้เลยฮะว่าชอบเข้าประตูหลังฮะ อันนี้ไม่ใช่สายเหลืองนะครับยังจะหน้าด้านอีกนี่ไงตีไปเด โอ้โหเอาเด แล้วมันมาเยอะจังวะ นี่ครับอันนี้จะดูแบบมี quest หน่อยมี quest หน่อยมี quest ฮัลโหลอย่าทำลายรถกู นี่ครับก็จะมีขอบเขาเรียกอะไรนะขอบพลังของ เลือดของประตูฮะกับเลือดของนี่ไง ไอ้พวกขยะทั้งหลาย เอาเดี๋ยวผมจะเรียกตัวแต่ละตัวมาโชว์เอฟเฟกต์หน่อยดีกว่าฮะเราไม่เน้นอยู่แล้วเพราะมัน นี่ไงตัวต่อไปฮะ ธาตุดินนะนี่ไงสีเขียวฮะ โอ้โหดูนะฮะ แต่ละเอฟเฟกต์ตะการตามากเดี๋ยวผมขอใช้ ulti เลยแล้วกันนะ ตัวไหนดีวะอ้าวชิบหาย นี่ไงโอ้โหมันมีความพลิ้วฮะ พลิ้วขนาดนี้ เอาดูตัวต่อไปฮะ นี่ไงผมอาจจะหยิบไม่ได้ดูทั้งหมดนะครับถ้าอยากติดตามจริงๆฮะรอคลิปหน้าเลยครับคุณผู้ชมกด Subscribe มาดูเดี๋ยวผมจะจัดยาวๆให้ชมฮะอย่าลืมไปโหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ โอ้เดี๋ยวผมดูผมขอก่อนไอ้นี่แม่งกำลังจะพังป้อมนี่ไง สับไปเด มันมาแบบไม่หยุดยั้งเลยว่ะ ดูก็รู้ฮะ ดูหุ่นก็รู้ฮะว่าตัวนี้เป็นฮะ ไม่ได้เป็นแบบว่าต่อสู้เป็นนะ เป็นเบาหวานฮะ มึงอ้วนขนาดนี้เป็นนักรบได้ไงเนี่ย <laughs> โอ้ อันนี้คือมาตามเตาหมูกระทะใช่ไหม ไม่ได้สั่งก็บอกไม่ได้สั่ง เอาชิบหายไม่โดน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอ้า แตกซะงั้นน่ะ โอ้โห กำลังจะสั่งสอนพวกกินหมูกระทะอย่างไม่ ถือว่าเจ้ารอดไป โอ้ไม่รอด ไม่รอด นี่ฮะ เอฟเฟกต์ของมันครับ เอฟเฟกต์ของเกมเขาครับ เอาครับเรามาต่อกันที่ฉากนี้เลยฮะ โหมดของสนามรบนะฮะ ก็จะแบ่งออกเป็นนี่ครับ4อันนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆนะ ก็คืออันแรกนะครับก็จะเป็น raid นะครับ ก็คือเราที่เราจะไปสู้คนอื่นครับ เพื่อนำชิ้นส่วนมาผสมเป็นไอเทมค่าประสบการณ์มาใช้งานอะไรประมาณนี้ ส่วนอันนี้ฮะ อันนี้ก็จะเป็นเสบียงสงครามนะครับ ต้องเลเวล19 ก่อนนะ ผมยังไม่ถึงอยู่แค่ 16 เอง ก็คือการยึดเหมืองแร่เว้ย เราจะขุดทองกัน ไม่ใช่ ก็คือ <laughs> เราจะยึดเหมืองแร่นะครับ ก็คือถ้าใครเป็นเจ้าของเหมืองใช่ไหม จะได้สามารถเอาไปอัปเกรดได้ อัปเกรดอาวุธอะไรประมาณนี้ เอาฮะหมวดต่อไปก็คือสนามประลองนะครับ อันนี้สนามประลองก็จะเป็นการต่อสู้กันครับ อย่างเช่นนี้ฮะ ของผมมีแต้มพลังอยู่ที่ 41,000 ครับผมสามารถแบบเลือกนี่ฮะ ใครก็ได้ที่ผมจะเข้าไปสู้กับเขาครับ โดยที่เราจัดทีมของเรามาเนี่ยฮะ อย่างแบบว่าผม 41,000 ใช่ไหม ถ้าเจอแบบพวก 32,000 อย่างเงี้ย ก็เหมือนกับ MMR มันต่างกันอะอะไรอย่างงี้ ก็จะเป็นการแบบว่าทำร้ายน้องๆเขาเกินไป แต่ความจริงผมไม่กล้าฮะ ผมกลับดีกว่า อันนี้ก็อธิบายคร่าวๆก่อนเนาะ อันนี้คือโหมดปะทะนะครับ หิวฮะ น้ำมันกระทะไอ้บ้า ก็จะมีการเก็บแรงกิ้งครับ อย่างนี้ฮะ จะมีเวลาในการต่อสู้ก็คือตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะครับ จะไม่เปิดตลอดเวลานะฮะ ครับ เราต้องจัดทีมดีๆฮะ โหดูดิ แล้วฮีโร่ของผมอะไม่มีแบบนี้เลยอะ ไม่ได้ห่วงเรื่องนี้เลยนะ ห่วงว่าไม่มีผู้หญิงเลยอะ มันก็จะไม่มีกำลังใจใช่ไหม <laughs> เผื่อมีตัวหนีทับ ดูเอฟเฟกต์เขาฮะ ดูการสั่นไหวของแคลขาหน้าฮะ <laughs> เฮ้ยแต่สวยจริง โอเค เดี๋ยวผมเลือก3ตัวนี้แล้วกันเนาะ เอาน้ำมา2 ไฟ4ดาวเหมือนกัน เลเวล1กับเลเวล25 การอัพเลเวลก็อย่างที่ผมบอกนะฮะ สามารถอัพเลเวลได้ครับ แล้วก็อัพดาวคือใช้ดาวเหมือนกัน อย่างเช่น2ดาวก็ใช้2ดาวประมาณนี้ ไปพร้อมกันนะคุณผู้ชม โอเคครับถ้าใครถูกใจเกมนี้นะครับ ถ้าใครอยากเล่นนะครับโหลดเลยครับมาเล่นด้วยกันหน่อยฮะ นี่ดูกับเอฟเฟกต์ตะการตาที่ผมเล่นไปฮะ เดี๋ยวไว้ Subscribe ไปเลยฮะ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ เจอกันจ้า ถูกใจกดไลค์ด้วย ฮันแน่สำหรับใครนะครับที่ถูกใจคลิปของพวกเรานะครับ แล้วไม่อยากพลาดนะครับ กดติดตามพวกเราตรงนี้เลย และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ รับรองยังไงก็ไม่มีผิดหวังนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย